กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าวิแพ่งเนี่ย หลายคนมองเป็นยาขมเลยนะ มันดูซับซ้อนยุ่งเหยิงไปหมด แต่เชื่อเถอะว่าถ้าเราเข้าใจโครงสร้างหลักของมันจริง ๆ การจะเรียนให้เข้าใจแบบทะลุปรุโปร่งมันไม่ใช่เรื่องยากเลย คำถามคือ แล้วจะเรียนยังไงให้มัน work ไม่ใช่แค่การท่องตัวบทไปสอบ แล้วก็ลืม กุญแจสำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย มันอยู่ที่การเข้าใจแก่นของมันให้ได้ก่อน ว่าทำไมทำไมกฎหมายถึงเขียนออกมาแบบนี้ วันนี้เราจะมาไล่เรียงให้เห็นภาพกันไปทีละ step เลยนะ ตั้งแต่หลักการเรียนรู้ที่ถูกวิธี ภาพใหญ่ของกฎหมายกลุ่มนี้ โครงสร้างและตัวละครสำคัญคือใครบ้าง แล้วก็จะไปเจาะลึกเรื่องวิธีพิจารณาแบบสามัญกับวิสามัญแล้วตบท้ายด้วยกฎและผลลัพธ์ของมัน เอาล่ะ มาเริ่มกันที่หลักการข้อแรก และเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องเข้าใจหลักการให้ได้ก่อน ก่อนที่จะไปหมกมุ่นกับรายละเอียด คือถ้าเรายังไม่เห็นภาพรวมเลยนะ แล้วกระโดดเข้าไปอ่านตัวบทอ่านฎีกาทันทีเนี่ย รับรองเลยว่างงแน่นอน แล้วพอไปเจอข้อสอบจริง ก็จะปรับใช้ไม่เป็น แต่ถ้าเราเข้าใจก่อนว่าทำไมกฎหมายถึงวางหลักแบบนี้ มันจะเหมือนเรามีโครงสร้างในหัว พอมีโครงแล้วเนี่ย การจะเอาความรู้ส่วนอื่นๆ ไปเติมให้เต็มมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วไอ้วิแพ่งเนี่ยมันอยู่ตรงส่วนไหนของระบบกฎหมายทั้งหมด กฎหมายบ้านเราเนี่ยมันแบ่งเป็น สอง ก้อนใหญ่ๆนะ ก้อนแรกคือกฎหมายสารบัญญัติ พวกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นแหละ ที่บอกว่าใครมีสิทธิมีหน้าที่อะไรบ้าง แต่อีกก้อนหนึ่งคือกฎหมายวิธีสบัญญัติ ซึ่งตัววิแพ่งเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนี้ มันคือเครื่องมือคือวิธีการที่จะเอาสิทธิที่เรามีอยู่ตามกฎหมายสารบัญญัติ ไปบังคับใช้ให้มันเกิดขึ้นได้จริงในศาล พูดง่ายๆก็คือ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมันเป็นเหมือนคู่มือหรือ rulebook ที่บอกกติกาเลยว่า คดีแพ่งคดีหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มยังไงดำเนินไปยังไงแล้วจะจบลงยังไง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในกระบวนการของศาลล้วนๆเลย เอาล่ะ พอเห็นภาพรวมแล้วนะ ทีนี้มาเจาะลึกองค์ประกอบของคดีแพ่งกันดีกว่า ระบบศาลยุติธรรมของไทยเราก็รู้กันอยู่ว่ามี สาม ชั้น คือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกา แต่ในการทำความเข้าใจวิแพ่งเนี่ย หัวใจของมันทั้งหมดอยู่ที่ด่านแรกเลย นั่นก็คือศาลชั้นต้น แล้วตัวละครหลักในกระบวนการนี้มีใครบ้าง หลักๆ มีอยู่ สอง กลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะ กลุ่มแรกก็คือคู่ความ ซึ่งก็คือโจทก์จำเลย รวมถึงทนายของแต่ละฝั่งด้วย ส่วนกลุ่มที่ สอง ก็คือศาลซึ่งเป็นองค์กรกลางที่จะมาชี้ขาดข้อพิพาทให้ ทีนี้ทุกการเคลื่อนไหวทุก action ที่เกิดขึ้นในคดี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ศาลทำกับคู่ความ หรือคู่ความทำกับศาลหรือแม้แต่สิ่งที่คู่ความทำต่อกันเอง ทั้งหมดนี้ในภาษากฎหมาย เราเรียกมันรวมๆว่ากระบวนพิจารณา และนี่คือการแบ่งประเภทที่สำคัญที่สุดในศาลชั้นต้น เป็นหัวใจของการเรียนวิชานี้เลยก็ว่าได้ หลักการพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดที่ค้ำจุนกระบวนการพิจารณาทั้งหมดเอาไว้คือ หน้าที่ของศาลในการต้องรับฟังคู่ความทุกฝ่าย หรือที่เรียกกันว่าหลักฟังความทุกฝ่าย เพราะหลักการนี้แหละมันเลยแบ่งวิธีพิจารณาในศาลชั้นต้นออกเป็น สอง แบบใหญ่ ๆ แบบแรกคือวิธีพิจารณาสามัญ อันนี้คือโหมดปกติ เป็น default ของระบบเลย คือศาลต้องฟังทั้งโจทก์และจำเลยก่อนจะตัดสินคดี ส่วนอีกแบบคือวิธีพิจารณาวิสามัญ อันนี้คือโหมดพิเศษเป็นข้อยกเว้นของหลักฟังความทุกฝ่าย เช่น ในกรณีขาดนัด หรือคดีเล็กๆ น้อยๆ อย่างคดีมโนสาเล แล้วทำไมต้องมีข้อยกเว้นล่ะ คำตอบก็คือ หนึ่ง. เพื่อจัดการเรื่องที่มันเร่งด่วน หรือ สอง. ซึ่งสำคัญมาก คือใช้เป็นมาตรการลงโทษฝ่ายที่ไม่ให้ความร่วมมือกับกระบวนการของศาล เช่น การขาดนัดยื่นคำให้การ หรือขาดนัดพิจารณา ก็จะถือว่าฝ่ายนั้นสละสิทธิ์ที่จะให้ศาลรับฟังไปเอง พอเห็นโครงสร้างทั้งหมดแล้วคำถามต่อไปคือ แล้วเราจะเอาความเข้าใจนี้ไปใช้ในการเรียนกฎหมายให้มันได้ผลจริง ๆ ได้ยังไง คำถามสำคัญที่ต้องถามตัวเองเสมอก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำผิดกติกาพวกนี้ ถ้ามีการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ทางวิธีพิจารณาอะไรสักอย่าง ผลมันจะเป็นยังไง เวลาเรียนกฎหมายวิธีพิจารณาต้องรู้สองอย่างคู่กันเสมอ หนึ่ง. กฎเกณฑ์นั้นๆน่ะมันเขียนว่ายังไง และ สอง. ผลเสียของการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์นั้นมันคืออะไร ถ้าไม่รู้ สอง อย่างนี้คู่กัน บอกเลยว่าเรียนไปก็เปล่าประโยชน์ ตัวบทกฎหมายเนี่ยมันจะบอกเราว่ากฎคืออะไร แต่แนวคำพิพากษาศาลฎีกา หรือที่เราเรียกกันว่าฎีกานี่แหละ คือของจริง มันจะชูให้เราเห็นเลยว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ เวลาคนทำพลาดทำผิดกฎเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นการอ่านฎีกาจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นมากๆ เพื่อให้เข้าใจว่าความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆ ในกระบวนพิจารณาเนี่ยมันอาจทำให้คดีทั้งคดีพังไปเลยก็ได้ เอาละมาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดกันอีกทีนะ แล้วเดี๋ยวจะบอกต่อว่าถ้าอยากจะศึกษาให้มันลึกซึ้งกว่านี้ จะไปต่อได้ยังไง บทเรียนสำคัญที่อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยก็คือ หนึ่ง. ต้องเรียนหลักการก่อนรายละเอียดเสมอ สอง. วิแพ่งคือคู่มือการดำเนินคดีในศาล สาม. การแบ่งประเภทที่สำคัญที่สุดคือระหว่างวิธีพิจารณาสามัญที่ต้องฟังความทุกฝ่าย กับวิธีพิจารณาวิสามัญที่เป็นข้อยกเว้น และข้อ สี่ การจะเข้าใจกฎหมายได้อย่างถ่องแท้ ต้องรู้ทั้งตัวกฎหมายและผลเสียของการฝ่าฝืนมันด้วย สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เออ อยากได้เนื้อหาที่มันละเอียดกว่านี้ อยากได้การวิเคราะห์แนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่สำคัญสำคัญ ก็สามารถติดตามกันได้ที่เพจฎีกาเก็งนะ เพราะเรามีบริการสรุปคำบรรยายในชั้นเรียนแบบละเอียด เพื่อช่วยให้เข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้นเยอะเลย สามารถทักข้อความเข้ามาคุยกันได้โดยตรงเลย